สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ ผมจะเล่นเกม AFK Arena นะครับ เกมนี้เนี่ย คำ AFK มาจาก Away from Keyboard นะครับ Away from Keyboard หมายความว่า เกมนี้เนี่ยคุณจะไม่ต้องเล่น เกมตลอดเวลานะครับ โอเค ฮีโร่เนี่ย จะโจมตี ศัตรู แม้ว่าคุณจะไม่ได้เล่นเกมก็ตามนะครับ ก็มีรางวัลนะครับ ที่จะได้ โอเคมีฮีโร่นะครับ อันนี้เป็นฮีโร่
Where flowers bloom, so does hope.
อันนี้ ฮีโร่นี้เนี่ยเก่งที่สุดนะครับ
Fly, my little bird.
ใน ฮีโร่ที่ผมมีนะครับ
You dare stand against me?
ฮีโร่นะมี
For the I heed your call.
ระดับด้วยนะครับ ถ้าเป็น สีเขียว ก็ ไม่แรงนะครับ ก็ธรรมดานะครับ ทั่วไปฮีโร่ทั่วไปนะครับ ฮีโร่ใหม่เนี่ย มันจะมี เวลาทดลองนะครับ อันนี้เป็นฮีโร่ใหม่
Everything is permitted.
นะครับ ก็ ลองใช้ฮีโร่ได้ 6 วันนะครับ โอเคได้ฮีโร่ใหม่แล้ว นี่เป็นสแกรกนะครับ ก็เพิ่มเลเวลของ ฮีโร่ได้นะครับ มันจะมี attack เพิ่มขึ้นแล้วก็ defense นะครับ ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ผมมีเลเวล 65 แล้ว
I am at your service.
นี่เป็น นะครับ แล้วก็ ถ้าอยาก เพิ่มเลเวลของ
Where flowers bloom, so does hope.
ฮีโร่ นะครับ ก็ต้องมี ค่าประสบการณ์นะครับ EXP นะครับ เมื่อกี้เนี่ยไม่มีประสบการณ์ พอนะครับ ก็ไม่ได้เพิ่มเลเวลนะครับ อันนี้นะครับ ถ้ามีฮีโร่ เยอะเกินนะครับ ก็ แลกเปลี่ยนฮีโร่กับไอเทมได้นะครับ
Without experiencing true cruelty, one can never.
อันนี้เป็น ฮีโร่มา นี้ทดลองฮีโร่ได้ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกัน นี้เป็น ศัตรูนะครับ โอเค ดูฮีโร่นะครับ มาในฮีโร่ มี attack สูงมาก นะครับ อันนี้ดีนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ โอเคอันนี้เป็นสมาชิกรายเดือนนะครับ ก็ได้ ตังในเกมทุกเดือนนะครับ ก็ซื้อได้เติมเงินก็ได้ด้วยนะครับ โอเคอันนี้จะเป็น ต่อสู้กับ
What do we have here?
You dare stand against me?
ศัตรู นะครับ ก็มีระดับนะครับ อันนี้ก็ได้สู้จนถึง ฮีโร่ ตายนะครับ ก็คุณ ก็เลือกทาง ไป เลือกฮีโร่แล้วก็
I am here.
กดต่อสู้นะครับก็ ชนะนะครับ ง่ายๆนะครับ โอเค เลือกอันไหนดีกว่า อันนี้ดีกว่าโอเค ก็มี นะครับ นี่จะเป็น Battle อันนี้ ยากกว่านะครับเพราะว่ามี ศัตรู เลเวลค่อนข้าง เแต่ดูนะครับว่าผมฮีโร่ผมใช้ skill ของฮีโร่นะครับ ได้ชนะด้วยนะครับ แต่ว่าฮีโร่มี health น้อยกว่านะครับก็ น่าจะตาย ง่ายกว่านะครับก็ ไปเลือกทาง โอเค ต่อไป ไม่ต้องทำ อะไรมากนะครับ
I am at your service.
ก็ ถ้า เลือก auto นะครับ ฮีโร่จะ ใช้ skill ให้คุณนะครับก็ ต่อสู้กับ ศัตรู ฮีโร่ตายนะครับสองตัว โอเค ก็ไปได้อยู่นะครับผมมีฮีโร่เยอะๆนะครับ โอเค ดู นี้ ผมคิดว่าอ๋อตายแล้ว โอเค3ตัว อ๋อ นะครับ แต่ผมมีฮีโร่อยู่นะครับแล้วก็ดูนี้
I am
You dare stand against me?
ศัตรู มี health น้อยนะครับ
No
ก็
I'm coming for you.
ลองดู นะครับ โอเค แต่ว่าผมฮีโร่ที่ผมใช้นะครับก็ เลเวลไม่สูงนะครับก็แพ้ <laughs> อีกนะครับ โอเค โอเคนะครับ BlueStacks จะเป็น โปรแกรมที่ได้เล่น Android บน PC นะครับ ก็AFK เล่น เกม Android อันไหนก็ได้
What do we have?
I am one with nature.
แล้วก็มี Key Mapping ด้วยนะ ครับ
You dare stand against me?
มี ดูนะครับมี1 2 3 4 5ก็ถ้าไม่อยากใช้เมาส์นะครับ ก็ได้ใช้ Key Mapping ได้นะครับ ใช้คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็กดกดกดก็ใช้ skill ของฮีโร่นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าอันนี้ ใช้ auto ได้ด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ก็เลือก โอเค วันนี้ ผมขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกัน ใหม่นะครับ ขอบคุณครับ